สวัสดีครับ สวัสดีกับวันพายุเข้า วันนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ด ตามกรมอุตุบอกว่าพายุจะเข้า ซะจริงๆครับ ตีสอง เละเทะ อันนี้คือสภาพที่ ที่เดินปัจจุบันนะ เดี๋ยว จะพาไปดูในฟาร์ม <laughs> นู่นเนี่ยเดิน คือต้องเดินลุยอะ นี่รองเท้าปลิวนี่ อย่างชิวครับ เดินลุยน้ำเล่น แฉะเลยครับ นี่ ตรงนี้เคยขุดหลุมเลี้ยงเป็นไก่หลุมนะฮะ น้ำท่วม เดี๋ยวดูนี่ ลึกขนาดไหน โอ้ย มิดบูท โอ้ย ท่วม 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 รองเท้าไหลมานี่ ที่ทำงานมาร์ค เละเทะ ไป ลุยต่อ ดูซิว่า ในฟาร์มจะเป็นยังไง อ่า ยังขันได้ แสดงยังมีความ ยังมีความสุข ยากขึ้นเยอะมาก อ่ะ เป็ดน้อยออกมายังไงเนี่ย นี่ครับ นี่คือทางเข้า นี่คือทางเข้า นี่ครับ น้ำท่วม มะละกงมะละกอล้มดู ดูที่อยู่ของเป็ด คือเป็ดไม่มีที่ไข่อะ เมื่อกี้มาไปควัก มันไข่ที่กออ้อย ไปควักไข่มา นี่ โอ้โห เสียงดีเหลือเกินนี่ แฉะ แฉะไปหมด นี่ นี่ไก่ดำ เหมือนเลี้ยงหมูงี้ก็ไม่รู้ พื้นแฉะไปหมด เนี่ย ปกติเคยได้วันละแผง วันละแผง วันนี้ได้ สิบเก้าฟอง แล้วก็แช่น้ำทุกฟองนะครับ วันนี้ต้อง ต้องสงสัยต้องไว้กินเองซะมั้ง เพราะว่าขายเดี๋ยวก็กลัวเสีย นี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวเข้าพาเข้าไปดู อันนี้คือเลี้ยงเป็ดเสร็จแล้วนะ เป็ดมันตื่นเพราะว่ามาร์คใส่หมวกมาใช่ไหมครับ เนี่ยเป็ดว่ายน้ำไปด้วย <laughs> คิดดูว่าความลึกอ่ะ อ่า ไม่กวน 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 เดี๋ยวอาจจะพาไปดูข้างในของเป็ดเล็ก ยาวๆเลยครับถ่ายกันยาวๆไปเลย ฉ่ำแฉะกันเลยครับ นี่ ไอเป็ดตรงเนี้ยชอบเล่นน้ำดีใจไปตรงนี้สบายใจไปแต่ไอเป็ดอันนู้นไม่ค่อยชอบเล่นน้ำแต่โดนน้ำนี่ ท่วมหมดเลย อันนี้ขังไว้ว่าเป็ดมันชอบโดดออกไปข้างนอก แฉะนี่ครับ อ้าวนั่นไข่ฟองหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอานี่ครับเป็นไง นำพ่อไปสิลูก สุดยอดเลย นี่ครับ กะละมังยังลอยอะทุกคน กะละมังใส่น้ำเป็ดเป็นไงว่ายน้ำได้ฉิวเลยปะล่ะ <laughs> ว่ายน้ำฉิวเลย <laughs> สุดยอดโน่น ที่ตากพงตากผ้า อ่า ฝนตกคืนเดียวอะทุกคน ไม่ไม่คืนเดียวเดี๋ยวตกประมาณตีสอง ถึงประมาณหกโมงนิดๆมาว่ายน้ำมาลูกมา ตก ไม่กี่ชั่วโมงครับ ไก่นี่ไม่มีที่วิ่งแหละ ในนี้ก็แฉะหมดเลยมันสาดยังไงของมันวะเนี่ย ดูไก่บ้านหน่อยดิ นี่ครับทุกคนไก่บ้าน แฉะเละเทะไปหมด นี่ สุดยอด อยากจะบอกว่าเมื่อวานน้ำไม่ไหลครับ น้ำในโอ่งเนี้ย มีอยู่ประมาณนี้ ข้างล่าง คือใช้บัวตักไม่ได้ ตกมาไม่กี่ชั่วโมงน้ำเต็มกระถังครับทุกคน คิดเอาแล้วกันว่าตกหนักขนาดไหน ทำไงดีทำไงดี เล่นน้ำกันมันเลยคันนี้เป็ดผม ยังไงโดนฝนเข้าไซกันมันเลยวะล่ะ นี่แหละครับ เช้ามาก็จะได้ยินแบบนี้แหละ จะได้ยินเสียงไก่ขันเสียงไก่ต๊อกร้อง เสียงเป็ดร้องก่อนจะเลี้ยงครับมันก็จะอย่างนี้แหละ ชาวบ้านรำคาญหมดแล้วมั้ง สุดยอด แบบนี้ใช้คำว่าน้ำท่วมฟาร์มได้ไหมเอ่ย หรือว่าใช้แค่น้ำขัง แต่ปกติมันไม่เคยขังขนาดนี้เลยนะ อันนี้คือมาทำฟาร์มมาประมาณ เข้าปีที่ เข้าปีที่สาม เอ้ย เบาในโลก โอ้โหทุกคนดูซิลกี้ ดูสภาพซิลกี้ สุดยอด ไก่ดำ เดี๋ยวมันจะได้ดำจริงๆ แล้วเขาบอกว่าพรุ่งนี้จะตกอีก เอ้ย ขาดทุน ขาดทุน ลงทุนค่าอาหารวันละ เก้าสิบหกบาท มีไข่สิบ เอ่อ สิบเก้าใบ อาหารวันละ หกกิโล เฉลี่ยเป็นเงิน เก้าสิบหกบาท ปกติก็จะได้อยู่แพงนิดๆ ก็จะได้ขายวันละ ร้อยยี่ ร้อยห้า ประมาณนี้ก็จะได้กำไร สี่สิบห้าสิบ วันนี้ย่อยยับ <laughs> โอ้โห สุดยอดจริงๆ เนี่ย แล้วก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะฟ้าเปิดเลย ถ้าวันนี้ตกอีกก็คงจะท่วมหัวห่านนะดูแล้ว <laughs> เวรกรรม เวรกรรม แบบนี้เรียกว่าน้ำท่วมได้ไหมทุกคน หรือว่าน้ำขัง คงใช้คำว่าน้ำขังแหละ อาจจะเป็นน้ำขัง น้ำขังเยอะ ก็ทำมาเนี่ยเข้าปีป่ะ น่าจะเข้าปีที่สามแล้ว ปลดเป็ดไปหนึ่งรอบ กับทุกอย่าง เออ อย่างเมื่อก่อนเนี่ย ยอมรับว่าเมื่อก่อนยังทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มมิดชิดขึ้นมา เริ่มมีหลังคงหลังคาอะไร ก็นั่นแหละครับ ยังท่วมเหมือนเดิม ลงทุนไปหลายหมื่นก็ยังท่วมเหมือนเดิม สงสัยต้องเทปูนซะมั้ง สงสัยฟาร์มผมนี่ต้องลงทุนอีกแสนหนึ่ง เทปูน เหมือนนะ เหมือนตรงเนี้ยมันมีกบตัวหนึ่งนะ เพราะว่าตอนที่เดินไปเอาโทรศัพท์เห็นมันโดดจุ๊บหนึ่ง กบหรือเขียดนั่นแหละ น่าจะกบอะตัวมันใหญ่อะ เละเทะ เละเทะ แม่บอกเดินบ่นอะไร
น้ำท่วมเดินบน
เละเทะ เละเทะ มา แค่นี้แหละ เละเทะ เช็ดไข่ไปส่งเขาดีกว่า
เหลือสิบเก้าลูกเองแล้วเนี่ย
ครับ แถมมาอีกนิดนึง <laughs> ดูสภาพไอ้กระปุก ไอ้กระปุกนี่เป็น อเมริกันซิลกี้ครับ ที่เป็นไก่ที่ขนฟูที่สุดในโลกแล้ว <laughs> ดูสภาพ <laughs> ไม่เหลือความฟูเลย ทรงผมซูเปอร์ไซย่ามากอ่ะ เป็นน้ำหนามเลย ปุกนี่มา นี่ อ้าย